กินกันบ่ลงครับสองคนนี้เมื่อมาเจอประชันเสียงกัน กินกันบ่ลงเพราะทั้งคู่ นักร้องคนใดเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปคุยกันกับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี มิตรหมอแคนแฟนหมอลำและสวัสดี เอฟ ซี หลานหน่อยเองสวัสดี เอฟ ซี สาวหน่อยแพงสาวหน่อยและเพื่อนโชคครับผมวันนี้มาพ้อกันอีกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปนี้พูดถึงความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งในเมื่ออยู่งานกฐินนี้ ผมได้เบิ่งคลิปหนึ่งที่พี่น้องที่ผม สะดุดตาและก็สะดุดมาบอกพี่น้องฟังนั่นก็คือ การร้องเพลงของอุ๋งอิ๋งและแก้มปนัดดาพี่น้อง ก็จะว่าร้องเพลงลูกทุ่งล่ะร้องผมก็เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง เห็นจากคลิปแล้ว เพราะทั้งคู่เพราะทั้งคู่พี่น้องเอากันมาลงจริงๆสำหรับงานบ้านน้องอิง แก้มน้องแก้มกับมาเสียง อีกแบบหนึ่งอุ๋งอิ๋งกับมาเสียงแบบหนึ่งหลายคนอาจจะได้เห็นนะครับว่า สองคนนี้ร้องแล้วเป็นจังไดได้ติปบ่เมื่อได้เมื่อนั้นก็ได้ติปเพื่อการพี่น้องได้ติปหลายแต่ว่า ผมสังเกตเห็นว่าเลยน้องเอ็นดูน้องแก้มปนัดดา สังเกตเห็นเบิ่งมากอะ หรือว่าผมอยู่ในนอกมุมกับว่าจากหรือบ่เห็นในคลิปต่างๆแต่ ผมได้เห็นสังเกตที่งานนี่ครับเพราะว่า หลายๆครั้งเขาจะเห็นอ่าอุ๋งอิ๋งและแก้ม น้องแก้มนี่จะสนิทกันแล้วก็ หลายๆเทื่อ ก็จะเห็นอ่าอุ๋งอิ๋งเรียกเอิ้น แก้มมาร้องเพลงในมื้อนั้นก็ออกมาเรื่องเพลงคู่กันเพื่ออย่างว่าที่หนึ่ง กล้องหลายพี่น้อง อุ๋งอิ๋งกษัตริย์ดันปั่นปั่นออกก็คือก็ แบบบ่ต้องใส่อันนี้หลายนะพี่น้องเนาะตามที่ผมเบิ่งตามความรู้สึกผมได้ว่า กล้องหลาย คนไทยก็หลาย เมื่อมารวมกับพี่อุ๋งอิ๋งแล้วคนไทยพี่อุ๋งอิ๋งจะได้เห็นแก้มน้องแก้มนำความรู้สึกผมจะคิดเป็นสั้น ร้องเพลงมื้อนั้นก็ถือว่า น้องแก้มเสียงบ่ธรรมดาพี่น้อง เสียงเสียงเพราะจริงๆน้องแก้มปนัดดาแล้วก็ สไตล์คนละแบบกับของอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮากะ บ่ธรรมดาเสียงม่วนคือกัน แต่หลายๆเทื่อน้องก็สนิท กับน้องแก้มได้ผมผมเห็นหลายเทื่อแล้ว ก็สะ เอิ้นแก้มเอิ้นหยังเอิ้นจังซั่นจังซี่เพื่อที่จะให้อยู่ในสื่ออยู่ตลอดอยู่ให้ เพื่อให้ หลายๆเทื่อเขาจะเห็นอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮาคุยแล้วก็จะแนะนำสิ่งต่างๆพี่น้อง น้องแก้มเป็นนักร้องที่น่าสนับสนุนคนหนึ่งเลยพี่น้อง น่าสนับสนุนเพราะว่าเนาะ ทั้งน้ำเสียงทั้งการวางตัวนี่ผมว่าน้อง คนนี้อาจจะ ดูเก่งๆจนหนึ่งแต่ผมว่า อนาคตนี่บ่ธรรมดาครับสำหรับน้องแก้มปนัดดาที่ ในมื้อนั้นที่ร้องประชันกันนี่ก็ถือว่า ม่วนพี่น้องม่วนม่วน ไผก็ได้ได้ยินแล้วเสียงเราไปฟังกันเลย
มี หนุ่ม ชาว กรุง ฝากความรักไม้มุ่ง ไม่ วาง
ครับ เป็นได้พี่น้องเสียงก็ถือว่า กินกันบ่ลงเลย เอาละครับคลิปนี้เอาความเคลื่อนไหวของงานกฐินหรืองานเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งกับน้องแก้มมาฝากว่า ครั้งแรกที่สองคนนี้ประชันกันเสียงกันนี่ถือว่า ม่วนทั้งคู่ กินกันบ่ลงอีหลีพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่อย่าลืมครับความเคลื่อนไหวของอีหลาอุ๋งอิ๋งเอามาฝาก หลายคนอาจจะเห็นมุมมองต่างๆแล้วแต่ แต่มุมนี้ผมเลยเอามาเล่าพี่น้องฟังว่า น้องแก้มนี่ก็เสียงบ่ธรรมดาคือกันพี่น้อง เสียงเพราะไปอีกแบบสำหรับการร้องการรำตั้งแต่แรกที่ผมเห็นน้องร้องถือว่าน้อง เด็กคนนี้ อนาคตไกลครับพี่น้องเสียงนี่สุดยอดคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ เดี๋ยวจะเรื่องเล่าอุ๋งอิ๋งเรื่องเล่าสาวน้อยเพลงมาฝากครับผมและเรื่องเล่าหมอลำคลิปนี้สวัสดีครับ